โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้มาอยู่กับผม PEEZZ นะครับก็ มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันนะครับผมก็ มาอยู่กับ ไอ ดี เซิร์ฟล่าสุดเลยนะครับที่ผมเพิ่งเล่นนะครับ เป็นเซิร์ฟ ห้าเจ็ดแปด นะครับเพิ่งเปิดวันเสาร์เมื่อที่ผ่านมานะครับก็วันนี้ ก็เล่นผ่านมาเป็นเวลาสามวันแล้วนะครับสองวัน ที่ผมเล่นก็ไม่ค่อยได้ว่างนะครับไม่ค่อยได้ว่างเล่นด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้อัดนะ ว่าจะอัดอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้อัดอยู่นะก็ผมก็มาเล่นเซิร์ฟนี้เงียบๆนะ <laughs> ยังไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามารีวิว ไอ ดี กันก่อนนะครับเพราะเป็น ไอ ดี ที่ผมซื้อมานะครับ เพราะว่า มีนี่ครับ ลูกแก้วโบลอสนะ บอกเลยครับว่าโบลอส เอส เอส อาร์ บวกมีให้เห็นแน่ครับเซิร์ฟนี้นะเมื่อผ่านไปเวลา สองสัปดาห์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมารีวิวตรงนี้กันก่อนนะครับ พลังรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เลเวล สามสิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่แน่ว่าจะขึ้น สามสิบแปด ได้ไหมนะก็ไม่น่าจะได้นะครับเดี๋ยวเรามา ดู quest มาดูในห้องกันก่อนนะครับ ในห้องตอนนี้ครับก็ผลงานนะครับ เลเวล ผลงานก็อยู่ที่ เลเวลเจ็ดนะครับ งานจ้างก็ประมาณนี้นะครับผมรับไว้หมดนะ ฟิกเกอร์ครับตอนนี้อยู่กลุ่มที่สองนะ พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเปิดได้ก็น่าจะเปิดฟิกเกอร์กลุ่มที่สามได้ครับสำหรับเวลสี่สิบ โอเคครับปาร์ตี้ยังไม่ได้จัดนะครับ ต่อมาครับมาดู โอเคครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สายฟรีด้วยนะ มาดูประวัติการเติมเงินเลยนะครับ นี่ครับโบนัสการเติมเงินศูนย์แบงค์นะ โอเคครับต่อมามาดูที่ ตรงนี้กันก่อนนะครับอันดับนะครับ อันดับอยู่ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ก็พลังคนอื่นก็เป็นเป็นแสนแล้วผม ถือว่าน้อยนิดเลยนะสำหรับ ถ้าเทียบกับ top เซิร์ฟตอนนี้นะ โอ้ไปแปดหมื่นแล้วทุกคน ห่างอยู่นะครับผมจะ ไม่รู้ว่าจะตาม top เซิร์ฟได้ไหมนะ พานันอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับที่สองร้อยแปด Golden Ball นะ โอ้โหผ่านด่านผมมาดูห้าสิบเจ็ดห่างกันไม่กี่ดาวเองนะ ตรงนี้นะโอเค กิลอันดับที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาของเรานะครับมีประมาณนี้เลยนะครับ พร้อมเปิด พร้อมเปิด โอเคครับ ลูกกินบูลอสนะ โอเค ต่อมา มาดูตัวละครนะครับ โอ้ เดี๋ยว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 ผมจะเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ผมพาดูสำรวจก่อนนะ สำรวจผมตอนนี้นะครับ นี่เลย ดาวครบทุกอันนะ ยกเว้นป่าจิตสังหารนะครับ ตรงนี้นั่นดันนักล่า พรุ่งนี้ก็น่าจะผ่านหมดนะ ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะผ่านหมดนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ผมทำคอนเทนต์เลยนะครับ ดูตัวละครครับ นี่ครับผม ทุกคนอาจจะงงว่าอะไรวะ พาดูอะไรวะ เดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนนะ มาดูตัวแรกครับ เป็นอาชูราคาบุโตะนะครับ ก็เลเวล สามสิบเจ็ด เต็มนะครับ ตันแล้วนะตอนนี้ skill อยู่ที่ limit ที่ห้านะครับ ปลดล็อกสองดาวนะครับ อุปกรณ์ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันแบบรีบๆเลยนะ Golden Ball นะครับ Golden Ball อยู่ที่พลังหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพันนะ นี่ครับ เลเวล สามสิบเจ็ด ประมาณนี้ limit ที่เจ็ดนะ อันนี้ผมพยายามกดรับนะครับ เพื่อมาตรงนี้นะ โอเค ต่อมาดูราชานาฏฟ้าเป็นสายพลังนะ เอาไม้มันครบคอ ครบคอนะครับผม พัฒนาประมาณนี้เลยนะ แล้วก็การ์ด skill นะครับ นี่ครับ เป็นยังการ์ดของเขียวอยู่เลยนะครับ ต่อมาเป็น G Not นะ G Not ก็ประมาณนี้เลยครับ skill limit ที่หกนะ โอเค ต่อมา โฮมิงไรเดอร์นะครับ เป็นตัว buff speed ให้กับทีมนะ เป็นตัวต้นเกมที่ดีนะครับ สำหรับ buff speed ให้เพื่อนนะ buff กันนำได้ด้วยนะ โอเค ต่อมา เดี๋ยวผมรีวิวตรงนี้ครับ ราชาใต้ดินนะ เป็นสองดาวนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ตึงๆเลยนะ การ์ดดูประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เราพามาดูจัดทีมนะครับ นี่ครับ ที่ผมเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับ ก็มีห้าตัวนะ ที่ผมใช้ผ่านด่านทั้งหมดที่ผมเล่นมาจนถึงเลเวลสี่สิบนะ ผมใช้แค่ห้าตัวนี้เลยนะ โอเค ผมให้ยืนตรงนี้เลยนะ ผมใช้แค่ห้าตัวจริงๆนะครับ ก็ผ่านมาได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็ยังไม่ใส่นะครับ ราชาทะเลลึกนะ โอ้ ถ้าใส่มา โอเคนะ นี่ครับ ก็ถ้าใส่มาก็พลังเพิ่มขึ้นมาอีกนะ ตอนนี้นะครับผมโอเคก็เป็น เล่นแค่ห้าตัวแรกอยู่นะตอนนี้พลังก็ยังน้อยๆอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใส่ครบหกตัวเมื่อไหร่เจ็ดหมื่นอัพนะ ผมบอกไว้เลยนะครับ โอเคพาดูไซตามะด้วยนะครับ story นะครับตอนนี้ก็ ปลดไว้เท่านี้อยู่เลยนะครับ ยังแค่ราชาใต้ดินนะยังขาดแค่หนึ่งซีดนะ หนึ่งพลาดดีไม่ใช่หนึ่งซีดครับโอเคครับ ก็มาดูอันดับลานประลอง พี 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 นะครับ อยู่อันดับที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็วันนี้ตีครบหมดแล้วนะ สิบรอบนะครับหมดเลยนะครับวันนี้เพื่อเอา กล่องทองนะครับ เนี่ยผมมีอยู่หกกล่องนะผมก็จะเก็บไว้ให้โซนิกเพื่อทำห้าดาวนะครับ ตรงนี้ก็เก็บไว้โซนิกด้วยนะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสิบหกซีดนะ โอเคครับก่อนจะไปกันวันนี้นะก่อนจะลากันก็ ขอมาตีเพื่อนกันหน่อยละกันนะ ก็ถ้าไปสู้ในนี้ก็น่าจะไม่ไหวกันนะพลังแสนบวกกันเลยนะ เดี๋ยวมันรู้กันนะครับ คนนี้นะเวลสามสิบนะครับผม เวลสามสิบนะคุณ กิจิอาชินะ โอ้เอสอาร์ สี่ตัวเลยนะหกตัวครบนะ โอเคครับมูเมงไรเดอร์เราได้เปิดก่อนนะทีมเรามีห้าตัวด้วยนะโอ้โหคอนเทนต์จัดนะ จากพัดเด็กสตันด้วงมานะครับผมจังหวะนี้เราบอลดองตีเข้าไปแถวหลังเขา หายหมดนะครับโดนสะท้อนนะ โอ้โห ด้วงเราโดนสตันนะครับ ด้วงเขาหมัดอาชูร่ามาหิวเลือดเข้าไปนะ น่านฟ้าเราสตัน จี โฟร์ เข้าไปนะครับ โอเคโอ้โห สู้ห้าตัวได้อยู่นะก็จะเสือสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วนะเพราะว่าพลังเขาน้อยกว่าเรานิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีก เดี๋ยวเราขอตีทีมสุดท้ายหน่อยแล้วกันนะ โจเซ่อะตอมิกเหรอ ไม่น่าจะไหวนะพลังเจ็ดหมื่น เดี๋ยวเรามาตีคนนี้ คนนี้ไม่มี เอส เอส อาร์ ที นะครับ นี่คนนี้ดีกว่านะบุญทบนะครับ ก็มี เอส เอส อาร์ นะโอ้มีตัวนี้ด้วยนะมีนกฟินิกแมนนะ สามตัวเลยนะ เอส เอส อาร์ เขานะ เดี๋ยวเรามาตีกันเลยดีกว่านะครับผม โมเมงไรเดอร์เราได้เปิดก่อนนะ บอลทองเรา บอลทองเราตีเข้าไปเก้าหมื่นโอ้โหเกือบแสนนะ พุลิพุลิเขาต่อยแถวหลังเรามานะแถวหลังเขาหายไปสองตัวแล้วนะครับ ฟินิกเขาระเบิดแถวหลังเรามา ด้วงเราต่อยสองหมื่นด้วงเขาหลับไปแล้วนะ ด้านฟ้า skill ธรรมดาใส่นะครับจีโน่เราหลับไปเป็นเรียบร้อยนะ มูเมงไรเดอร์ buff มาให้โบ โกลเด้นบอลตีไปหนึ่งหมื่นโอ้ อะไรครับเนี่ย อืมโอ้ คุณวาเลนไทน์นะครับ นี่เลยนะ โอ้พลังเขาสี่หมื่นสี่นะมีคิงมี มีตั้นเบ็ด นะ เดี๋ยวเราตีกันเลยดีกว่านะครับ โอเคมูเมงไรเดอร์เราได้เปิดก่อนนะครับ โกลเด้นบอลมาโกลเด้นบอลนอนตีเข้าไปหนึ่งแสนนะ โอ้โหหายเกลี้ยงครับ หายหมดนะครับโอ้โหโดนสะท้อนไปอีก อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะผมดูไม่ทันดูไม่ชัดนะขอตีใหม่นะครับขออนุญาตนะครับ มูเมงไรเดอร์เรา buff มานะ buff ให้โกลเด้นบอลโกลเด้นบอลเรา อันตีเข้าไปหนึ่งแสนนะแถวหลังก็โอ้ น่าจะเป็นการสะท้อนนะโอ้โห ศูนย์นะ หายหมดเลยนะ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับทีมคอนเทนต์ผมนะ ผมอาจจะกดคืนนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่า เอาไปผ่านด่านเลยด้วยนะครับให้สำหรับมัน อยู่ครบหกตัวนะ ตอนนี้ก็ ใช้ห้าตัวไปก่อนนะครับ ไหวแค่ไหนผมก็ไหวแค่นั้นนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ ใครที่เล่นเซิร์ฟนี้ด้วยก็ add เพื่อนผมมาได้นะครับ หรือว่าอยากจะมาทักทายผมก็ บอกได้นะครับผมก็จะอยากตีออกช่องก็บอกได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ